เอ๊ะหลวงพ่อ
ครับ
แล้วโป๊ะนี้ก็ใช้เลี้ยงปลา
คือให้โยมให้อาหารปลาครับ
เออ
แล้วก็ตอนนี้สะพานพังไงครับไม่มีไม่มีใครครับ
เออเออ
คือ บอกที่ผมพูดยากคือต้องต้องบอกเดี๋ยวต้องคุยกันตอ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 น ยังไงจะบอกว่ามัน การเมืองพ่อ
เออ
ตอนที่พ่อเขาพ่อเขาสมยุทธ์สอนเนยอ่ะ
เออเออ
ทหารที่เขาเป็นรองอยู่ตอนนั่นแหละ เขาก็ไม่ชอบผมเพราะว่าผมไม่ใช่คนผมเป็นเจ้าวาดผม
เออ คลองหมดเลยเต้าขึ้น เต้าขึ้น อ๋อนี่คลองสิบสามนะยาว
ครับครับ
เต้าขึ้นแต่อย่างนี้ไม่ได้
คน
มาว่าสวยดีนะแต่ว่า
ตลอด
เอาเทพเดี๋ยวพี่รับปากเดี๋ยวทำนะ
ครับ เนี่ยพังแล้ว
เดี๋ยวซ่อม
ผมว่ามามาก็มาดูแล้วก็ถ่ายรูปก็ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมทำให้
เนี่ยไฟโทษนะครับเนี่ยไฟเนี่ยผมก็เสนอในในสภาเลยครับ
อืม อืม
ตอนนั้นชายันผลสุวรรณน่ะ
อ่า
ครับเขาไม่ได้อยู่เขตนี้นะเขาอยู่เขตอื่นเนี่ยผมรู้
ต้องข้ามสะพานโน้นแต่ถ้ามาคนเดียวถึงจะข้ามสะพานนี้ได้
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันโอ้โหมันผุหมดแล้วเนี่ย แต่ยังบอกอยู่ว่าไม่รู้จะหางบที่ไหนมาสร้าง
อืมแล้วสะพานนี้มันตรงวัดพอดี
ครับเพราะว่าโยมว่าวันพระ
จ้ะมันตรงพอดีมันก็เลยใช่เลย
แล้วก็เก็บรูปเก่าที่ผมทำซ่อมมาพาพระมาซ่อมกันเองนะครับผมก็หาไม้หาอะไรทำครับ
เอาเอารูปพระตกสะพานให้สู้ไป ได้เป็นได้เป็นหลักฐานนะ
ครับครับครับ
ในในสิบสี่คลองเนี่ยคลองสิบสามเนี่ยกว้างสุด ครับเป็นคลองหลักเลย
อันนี้คลองสิบสาม
ครับนี่
ลองมาสิบห้าปีมั้งครับเนี่ยตอนนี้
เดี๋ยวให้ส่งรูปให้พี่สายเทไว้ก็ได้
เอาแต่เทพเดี๋ยวพี่อ่านนะไปดู
ไปแล้วแล้วเขาสว่าง
ได้
ครับ เขาก็ช่วยช่วยช่วยได้เยอะครับเนี่ย
ครับครับ
ครับ กลัวอาจจะเกิดอันตราย
เอ๊ะแต่อันนี้เรา เราเข้าแผนไปยัง วิกฤตไม่อยากให้พี่น้องประชาชนประมาทนะแต่เราเตรียมการเนี่ยตอนนี้อย่างเมื่อวานเนี่ยเครื่องมือของเราทั้งหมดเนี่ยเครื่องสูบน้ำทั้งหมด ที่อบจมี นะยี่สิบตัวเราเอาลงหมดแล้ว แล้วจากการที่เอาลงมาหมดเนี่ยเราสามารถที่จะคลี่คลายได้ละในน้ำในช่วงทางหนองเสือแต่มันเป็นแหล่งน้ำที่ว่ามันมาจากทั้ง สระบุรีทางวิหารแดงก็มาลง นะทางนครนายกบ้านนาก็มาลง นะมามารวมกันมันเป็นจุดรวมมันทำให้คลองคลองสิบสองคลองสิบสามวิกฤต นะครับแล้วมันก็ลามมาถึงลำลูกกาตอนนี้น้ำเต็มคลอง นะแต่ปัญหาคือคือ หญ้าแล้วก็ผักตบชวาอยู่ในคลองเนี่ยมันขวางทางน้ำทำให้มันระบายมันระบายไม่ได้แล้วมันเป็นอย่างนี้มายาวนาน นะเราต้องไปขออนุญาตกรมชลเพื่อเอาเครื่องมือมาทำเอากรมชลก็เดี๋ยวก็อ้างว่าเขาก็จะใช้งบประมาณของเขาเอามาลงแต่ก็ไม่ลงสักที เนี่ยนี่คือประเด็น เท่าที่ผมทราบนะพื้นที่หนองเสือ นะครับแต่ไม่ได้ประกาศทั้งจังหวัด นะแต่เราเองกำลังระวังอยู่ นะแล้วก็ติดตามสถานการณ์ไม่ให้ประมาท นะครับแต่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่ถึงกับวิกฤต นะแต่ตอนนี้เราปทุมเราเตรียมความพร้อมไว้เยอะแล้ว นะคิดว่าคิดว่าปีนี้ คงจะไม่เหมือนปีที่แล้ว นะแต่ตอนนี้ ริมแม่น้ำมันก็ต้องเริ่มเตือนกัน
เจอสองตัวนี้เข้าไปท่อซิ่ง น้ำลุกท่วม